สวัสดีครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราดูนะฮะการ ปั่นนาไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูการเกลี่ยเทือกกันบ้างดีกว่านะเกลี่ยเทือกเพื่อให้ เทือกในแปลงนาเนี่ย มันเรียบนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาหว่านข้าวนะฮะมันก็จะได้สวยงามนั่นเองรถนะฮะ รถปั่นนาไปแล้วทีนี้มาดูรถเกลี่ยเทือกกันบ้างดีกว่า นะ skill นะฮะก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะฮะสำหรับ รถเกลี่ยเทือกนะครับ <laughs> ชอบมาชอบจริงๆเลยพอมาดูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม วงการนะฮะในทุ่งนาหรือว่าวงการเกษตรมันเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรถเกี่ยวข้าวทีนี้มาถึงนะฮะรถปั่นนาแล้วก็มาดูรถเกี่ยเกี่ยเทือกกันบ้างดีกว่านะทางด้านหลังผมเนี้ยนี่คือรถเกี่ยเทือกครับ นี่นะนี่คือรถเกี่ยเทือกครับ มา ขนาดรถเกียร์เทือกยังต้องแรงขนาดนี้คิดดูแล้วกัน เออ ไม่ธรรมดาฮะนี่คือรถเกียร์เทือกให้มันเรียบนะครับ นะอาจจะมีลมพัดบ้างนะฮะขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงลมบ้างนะฮะ เพราะว่าอยู่ในทุ่งนา ผมไม่มั่นใจว่าลำโพงมันอยู่ทางไหนนะฮะมีเสียงลมดังไหมฮะ น่าจะมีเสียงลมดังนะฮะเดี๋ยวซื้อไมค์มาตัดลำโพงนิดหนึ่งนะ เนี่ยฮะนี่คือเรื่องราวของรถเกียร์เทือกนั่นเองนะฮะ มาเขาก็จะเกียร์เกียร์เทือกของเขานะครับโอ้โห skill ไม่ธรรมดา มีโชว์ drift ให้ดูอีกต่างหากนะฮะ เอ้นี่คือรถเกียร์เทือกนะครับ มาแล้วฮะมาแล้วครับ มาแล้วฮะนี่คือรถเกียร์เทือกนะครับให้มันเรียบนั่นเอง ความสวยงามแล้วก็ความเบาของเครื่องไม่ธรรมดาครับ นี่ไหม นี่คือความแรงนะฮะแล้วความเบา นะครับ พี่เอกบอกว่าวิ่งบนถนน แซงรถยนต์แน่นอน มันมีการแข่งขันมาแล้วนะครับว่า รถวิ่งในทุ่งนากับรถบนถนนนะฮะเขาลองอัดแข่งกันมาแล้วนะครับ ลองอัดแข่งกันมาแล้วนะฮะ นี่คือรถเกียร์เทือกนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะฮะ เดี๋ยวจะให้พี่เขา skill ให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันว่ารถเกี่ยวเทือกก็ skill ได้เหมือนกันนะฮะ อ่าผมเจอมุมแล้วนะฮะมุมนี้เขาน่าจะเอ่อ drift ให้เราดูได้นะฮะมุมนี้น่าจะ drift ให้เราดูได้เดี๋ยวผมขอดูแสงนิดหนึ่งนะ แสงตรงนี้น่าจะโอเคนะฮะแสงตรงนี้น่าจะโอเค นะพอพอ drift เสร็จแล้วนะต้องมีการซ่อมให้เขาด้วยนู่นมาแล้วครับ โอ้โหแรงมากฮะ โอ้โห สุดยอด เนี่ย แรงฮะเรื่องของเรื่องคือต้องบอกเลยทีเดียวนะว่า แรงมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปั่นนาก็ดีนะฮะอันนี้เป็นรถเกียร์เทือกก็ดีนะฮะ คือเขาเกียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะรอบนี้ก็เหมือนว่ามา slope ให้มันเรียบมากขึ้นนั่นเองนะครับ มา slope ให้เรียบมากขึ้นนั่นเองนะครับ ติดตามท้ายคลิปด้วยนะฮะว่าเออเขาจะบอกด้วยนะว่าอู่อะไรนะฮะที่เขาไปทำกันมานะครับ นี่นะฮะ แรงครับแรงมากๆฮะ โอ้ นี่คือรถเกียร์เทือกฮะ เอาเดียว น้ำบานครับน้ำบาน เออ สุดยอดเป็นไงอ่ะคือมันเรียบไปเลยทีเดียวนะฮะเรียบเลยนะครับ เรียบไปเลย สุดยอดนะฮะงานเสร็จไว นะแล้วก็คนที่ขับขุบนะก็สนุกสนานนั่นเองครับเขาสนุกสนานแล้วเขาได้ตังค์ด้วยนะครับ แต่การจะมี รถปั่นนาเท่ๆแบบนี้ ก็ก็ใช้งบประมาณพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ เออเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับ อ่าเปิบโชว์ skill ให้ดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ไม่มองผมเลยนะฮะเขาเขาไม่ได้มองนั่นเองนะฮะ <laughs> โชว์ skill ให้ดูนิดนึง <laughs> นี่ฮะ เอาแล้วครับเขาจะโชว์ skill ให้ดูหรือเปล่าไป <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอานะฮะเอาแล้วครับนู่นนะโชว์ skill แล้วเอาดิเอาเอาสิเอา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  <laughs> เป็นไงคุณผู้ชมโอ้โอเคสุดยอด โอ้โห เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง เออนี่คือ skill เทพจริงๆครับมัน drift ได้เลยอ่ะเออเขา drift ไปดูเลย โอ้โหสุดยอดมันจะมันไปถึงไหนวะ เฮ้ยมันจะมันไปถึงไหนแล้ว <laughs> โอ้โห มันจะมันไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้โหสุดยอด โอเคเฮ้ยมันพอแล้ว พอแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกระแตเวียนพอแล้ว เฮ้ยมันดีดหรือไงวะ โอ้โหอะไรมันจะมาขนาดนี้วะ โอ้โหนี่คือสกิลเทพนะฮะ โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไปไป โอ้โห วู้วู้ วู้วู้ สุดยอด สุดยอดเป็นไงคุณผู้ชมเป็นไง เฮ้ยไปโดนตัวไหนมาวะ เฮ้ยไปโดนตัวไหนมาทำไมถึงได้แรงขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมชอบใจไหมชอบใจนะขอกดไลค์รัวๆให้เขาด้วยนะฮะขอกดไลค์รัวๆให้ด้วยนะครับนี่นี่ โอเคเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค โอเคโอเค จบไม่ไหว ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากนะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะสวัสดีครับ